นี่คุณต้องดู สาม ข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากมีชีวิตคู่ที่ดีนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะคุณต้องถามตัวเองว่าไงรู้ไหมเวลาอยู่กับคนคนนี้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราหรือเปล่า คนเราเนี่ยเขาเรียกว่าจะมี Angel กับ Devil อยู่ในตัวนะครับ ถ้าคุณอยู่กับผิดคน คนนั้นน่ะจะไปดึง Devil ด้านร้ายของคุณออกมาเสมอ อาจจะแบบว่าสามารถทำให้คุณจี๊ดทำให้คุณแบบ แบบสุดๆเลย แล้วก็หาเรื่องใส่คุณได้ตลอดเวลา บางทีศักยภาพคุณมีขนาดนี้นะ แต่เขาก็ไปกดไว้ครับด้วยคำพูดด้วยการไม่ยอมให้ทำด้วยการบังคับไอ้พวกนี้ toxic นะ บอกไว้ก่อน ไม่ให้เจอเพื่อนไม่ให้ทำงานไม่ให้ออกจากบ้านนะไปเจอใครก็ระแวงระเวิงแล้วหมดคราวนี้ศักยภาพของคุณเนี่ยมันก็ถูกหด มันก็เรียกว่าออกมาได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นลองดูครับ คุณอยู่กับใครสักคนคุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่และต่ำแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ละคนคนนี้คุณอาจจะรักเขาติดเขาอะไรยังไง แต่มันเป็นคนที่ไม่ตอบโจทย์สำหรับการเขาเรียกว่าอยู่แล้วชีวิตเจริญ ข้อที่สองครับเขามีน้ำใจกับเราไหมอ่าอันนี้คุณต้องบอกก่อน ต้องรู้ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ความรักมันคือการ take care ด้วยดูแลห่วงใยด้วยไม่ใช่ปากบอกรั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 กแต่การกระทำไร้สาระไม่มีเลยมีรักในใจมึงอยู่คนเดียวแต่กูไม่เคยรู้อะไรเลย ลูกเต้าไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย มันใช่ที่ไหนแล้วมันมีแต่คำพูดในเรื่องนี้ อันนี้เป็นข้อที่สองแล้วถ้าคุณอยากรู้นะว่าวิธีดึงตัวเองที่ดีที่สุดออกมาในเรื่องนี้อย่างไร และจะอ่านคนออกในเรื่องนี้อย่างไรสกรีนยังไง ผมแนะนำคุณไปเรียนคอร์สผมชื่อ New You บวกกับ First Class ถ้าเริ่มเริ่มที่ New You ก่อนนะครับ พอจบแล้วเรียน First Class ซะคุณจะสกรีนพวกนี้ออกหมดเลยมีทิปพวกนี้อีกเต็มไปหมดเลยเชื่อผมอ่ะคราวนี้มาดูข้อที่ สามคำถามนี้สำคัญเวลาผม coaching ส่วนตัวไปหลายๆคนโวยวายนู่นนี่นั่นปัญหาเต็มไปหมดเลยเป็นปีแก้ไม่ได้เรื่องนั้นก็เลวเรื่องนี้ก็นี่เรื่องนี้ก็นั่นแต่หนูรักเขานะถามกลับไปหนึ่งครับคนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเท่าที่คุณมีปัญญาหาได้แล้วใช่ไหมนั่งนิ่งกันหมดเลยอืม แล้วส่วนมากจะตอบว่าอะไรรู้ไหมครับ หน้าตาหนูโอเค การศึกษาหนูโอเครถลาการงานบ้านช่องมีอะไรมีแต่ว่าเออบางทีมันสะกิดใจอะสมองส่วนเนี้ย frontal cortex เริ่มทำงานไงตอนแรกมันไปอู้จมอยู่กับอารมณ์อะไรก็ไม่รู้พออันนี้มันเริ่มทำงานปุ๊บสายไฟมันเริ่มสว่างหัดถามตัวเองคำนี้บ่อยๆ บางทีถ้าคำตอบมันออกมาว่าแบบไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย คุณเปลี่ยน mindset ได้ ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกเดี๋ยวนี้ แต่คุณสามารถสลับเขาไปเป็น choice หนึ่งในชีวิตของคุณได้เลย อ่าคราวนี้ทางเลือกเปิดปุ้มอยากรู้วิธีเหล่านี้ไปเรียน New You บวก First Class หลุดทะลุออกมาจนก็เรียกว่าแต่งงานแต่งงานมีลูกแล้วกลับมาขอบคุณไม่รู้กี่พันคนแล้ว ถาม สามคำถามนี้ตัวเองดู แล้วบางทีคุณจะรู้ว่าความรักที่คุณวิ่ง ก็เรียกว่าตามหาอยู่แบบไม่รู้จบอะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ของจริงสำหรับคุณ และคุณมีของดีกว่านี้รออยู่ แต่คุณไม่เคยรู้สึกตัวคุณเลย ทักมาครับ